อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการบริการของบริษัทที่บริษัท Meepool
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่สระสวยกว่าเดิม แล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมีนะคะจาก Meepool ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับเจ้าของบ้านเจ้าของสระนะคะเอ่อที่นี่นะคะ Meepool มาทำการ renovate สระจากสระเดิมผ้าใบนะคะเป็นสระ skimmer นะคะเป็นระบบของงานกระเบื้องโมเสกนะคะ ตอนนี้มาถามกับเจ้าของสระว่าสระเดิมกับสระใหม่ต่างกันอย่างไรบ้างคะ
สระเดิมนะคะก็จะมีความแคบกว่าสระใหม่เยอะมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตื้นด้วย แต่ทำสระใหม่นี่ก็รู้สึกว่ามีความกว้างมากกว่า แล้วก็มีมีระบบแบบว่าดีกว่าสระเก่าด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็
น่าเล่นมากกว่า <laughs> ค่ะก็คือจะน่าเล่นนะคะก็เมื่อวานนี้เติมน้ำน้องก็เห็นแล้วว่ารู้สึกน่าเล่นใช่ไหมคะก็เดี๋ยววันนี้น้องจะได้ลงแล้วแล้วก็คราวนี้จะได้รู้สึกว่าสนุกกับสระใหม่
รู้สึก ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราบำบัดเมื่อวานนะคะก็ถึงตอนนี้ระบบเริ่มเปิดงานแล้วนะคะแล้วก็น้ำของลูกค้าเติมน้ำประปาฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะใสเร็วเราเล่นได้เลยนะคะตอนนี้ค่าน้ำก็ได้แล้วแล้วก็เราจะรันเป็นระบบเกลือต่อไปเดี๋ยวน้องจะได้เล่นน้ำอย่างสนุกปิดเทอมพอดีเนาะไม่ใช่ปิดเทอมปิดโควิด
หยุดยาว
หยุดยาวก็เลยจะได้มีอะไรเล่นแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยกับลูกค้าตัวน้อยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย